สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมตลาดวัดลำพญานะคะ ที่นครปฐมใกล้ๆนี่เองค่ะ เป็นตลาดน้ำนะคะ เพื่อนๆลองเดินชมดูกันนะคะ มีอะไรให้เลือกซื้อเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งขนมกับข้าวผักผลไม้ราคาถูกๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เอ่อ เป็นอาหารที่ดั้งเดิมก็มีนะคะ ที่หากินที่ไหนไม่ได้ที่นี่มีครบนะคะ เอ่อ แล้วตลาดริมน้ำนี่นะคะ ก็จะมีที่นั่งให้ทานก๋วยเตี๋ยวกันได้นะคะ มีตะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมน้ำนะคะ บรรยากาศถือว่าดีมากเลยค่ะ ของขายก็ถูกเยอะ เอ่อ เราเดินในช่วงเวลาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดริมแม่น้ำนี่นะคะ จะมีปลาเยอะ คนก็จะมานั่งชมหรือว่าโยนให้อาหารปลากันก็จะให้ความสุขไปอีกแบบนะคะ พาลูกหลานมาเดินกันได้นะคะ คนเยอะแยะคึกคักมากเลยค่ะ เราจะเดินแบบไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เพราะมันมีอะไรให้เลือกชมเยอะมากเลยนะคะเดินดูไปด้วยกันเลยนะคะ บางคนก็พาลูกไปชมให้อาหารปลานี่นะคะ
เยอะมาก
โอ้โห ปลาก็เยอะๆนะคะ เด็กก็ตื่นเต้นนะคะ ได้ให้อาหารปลา บรรยากาศก็เย็นสบายค่ะ
โอ้ เยอะมาก เยอะมาก
ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ
จริงๆเลย <chuckles> อื
อันนี้ก็มีอาหารที่จากปลานะคะ
ม
ไม่ใช่จากปลาในบ่อนี้นะ ในแม่น้ำนี่นะคะ เป็นปลาสำหรับ
อืม
เอ่อ ซื้อขาย
ลงทอดเลยนะคะ
ที่นี่
สดๆเลย
เดินเลือกซื้อได้เยอะแยะเลยนะคะ มีอาหารทุกอย่างเลยนะคะให้เลือก รับรองถ้าได้มาเดินเที่ยวเดินชมก็จะติดใจนะคะ ราคาเป็นกันเอง อาหารอร่อย ถ้าได้มาเดินชมที่นี่ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปแน่ๆค่ะ เป็นอะไรก็น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาย่อมเยา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ผมบอกว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่รอกันเลย เฮ้ยลูกตาลบัว
ไหนคะ
ลูกตาลแต่ว่าแพง
อยากไหมเท่าไหร่
ไม่รู้แต่มันอ่อน
เอาไปดูกันไปดูกัน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
กินไง
กินอะไรอ่ะ
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยหนึ่งโอเคโลหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว